ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี รัฐบาลตั้งเป้าหมายให้ไทยก้าวไปสู่การเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว โดยจะต้องเพิ่มรายได้ให้ประชากรไม่ต่ำกว่า 15,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี ภายในปี 2580 จากปัจจุบันมีรายได้แค่เพียง 7,449 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี ดังนั้นรัฐบาลจึงเร่งพัฒนาทุกภูมิภาคให้มีรายได้เพิ่มขึ้น หนึ่งในนโยบายที่สำคัญก็คือการจัดตั้งระเบียงเศรษฐกิจพิเศษใน 4 ภาค ได้แก่ ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือ NEEC ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือหรือ NEC ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคกลางและตะวันตกหรือ CWEC และระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้หรือ SEC ซึ่งจะนำโมเดลของ EEC มาเป็นแม่แบบในการประยุกต์ใช้ในแต่ละภาคที่มีศักยภาพแตกต่างกัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการ EEC Focus นะคะ เช่นเคยอยู่กับแพรวันวณิชพัฒน์สอนธนาพิชัยค่ะ วันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าของระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้หรือว่า SEC ค่ะ ซึ่งพื้นที่นี้นะคะรัฐบาลวางให้เป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติก เพื่อเชื่อมภาคการผลิตของประเทศไทยออกสู่ชายฝั่งทะเลทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทย ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขันให้กับประเทศค่ะ รู้หรือไม่ว่าระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้หรือ SEC จะเป็นประตูการค้าสำคัญในฝั่งทะเลอันดามัน เชื่อมโยงไปยังตลาดเอเชียใต้ที่มีประชากรกว่า 1,600 ล้านคน พื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยถือว่าเป็นภูมิภาคที่มีเศรษฐกิจหลากหลายนะคะ ทั้งภาคการท่องเที่ยวที่มีความโดดเด่นในเรื่องชายหาดที่สวยงามทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน รวมไปถึงหมู่เกาะต่างๆ ภาคการผลิตก็มีจุดเด่นในเรื่องของอาหารแปรรูปและผลิตภัณฑ์จากยางพารา ภาคการเกษตรเป็นแหล่งเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ คือปาล์มน้ำมัน ยางพารา และผลไม้เมืองร้อนค่ะ รัฐบาลให้ความสำคัญในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจภาคใต้เป็นพิเศษ เพราะมีศักยภาพในการต่อยอด เพิ่มมูลค่าได้อีกมากมายมหาศาล มีแนวทางที่สำคัญก็คือการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ หรือว่า SEC ที่ครอบคลุม 4 จังหวัด ได้แก่จังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ให้เป็นพื้นที่พิเศษในการพัฒนา เพื่อที่จะเป็นหัวจักรในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคใต้ทั้ง 14 จังหวัด โดยการนำศักยภาพของทั้ง 4 จังหวัดนี้ มาต่อยอดมาพัฒนาสร้างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจและสังคมให้กับพื้นที่ภาคใต้ พามาดูศักยภาพที่โดดเด่นของแต่ละพื้นที่ของ SEC กันหน่อยค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย การเป็นประตูการค้าแล้วก็โลจิสติกของประเทศไทย ไปยังประเทศในฝั่งตะวันตก ที่เชื่อมโยงไปยังกลุ่มประเทศเอเชียใต้หรือว่า bimstec ประกอบไปด้วยประเทศเมียนมา อินเดีย บังกลาเทศ ศรีลังกา เนปาล และภูฏาน ซึ่งเป็นตลาดการค้าขนาดใหญ่มีประชากรกว่า 1,600 ล้านคน และมีอัตราการเติบโตสูงซึ่งหากมีการสร้างเส้นทางคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐานให้มีความสะดวกสบาย ก็จะช่วยขยายการค้าและการลงทุนให้กับประเทศไทยได้อีกมาก นอกจากนี้นะคะก็มีจุดเด่นด้านการท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายด้วย ซึ่งสามารถเชื่อมโยงกันจนเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบผสมผสานที่มีมูลค่าสูงได้ โดย SEC เป็นพื้นที่ของเส้นทางท่องเที่ยวจากชายฝั่งทะเลตะวันออก เชื่อมโยงกับเส้นทางท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลตะวันตก ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่มีชื่อเสียงระดับโลก อย่างเช่นเกาะสมุยแล้วก็เกาะพะงัน มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และแหล่งท่องเที่ยวชุมชน รวมทั้งการทำกิจกรรมกลางแจ้งแล้วก็กีฬา ซึ่งสามารถนำมาผสมผสานให้เกิดเป็นการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ที่มีมูลค่าสูง ก่อให้เกิดการกระจายรายได้ให้กับคนในพื้นที่ รวมทั้งยังเป็นแหล่งเพาะปลูกวัตถุดิบทางการเกษตรคุณภาพสูง สามารถแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเป็นแหล่งปลูกปาล์มน้ำมัน ยางพารา ที่สามารถนำไปต่อยอดเพิ่มมูลค่าเป็นสินค้าชีวภาพชนิดต่างๆ เช่นเครื่องสำอางและยา นอกจากนั้นนะคะก็เป็นแหล่งปลูกสมุนไพรคุณภาพสูงระดับโลก เช่นขมิ้นชัน ที่เพาะปลูกมากในจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นสมุนไพรนะคะที่มีสารคูเคอร์มินอยด์เข้มข้นที่สุดในโลก สามารถนำมาแปรรูปเป็นอาหารเสริมและผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ สำหรับภาพรวมด้านเศรษฐกิจของพื้นที่ SEC ที่ผ่านมาค่ะ ถือว่ามีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ในปี 2565 มียอดการจดทะเบียนธุรกิจใหม่จำนวน 3,141 ราย เพิ่มขึ้นจากปี 2564 ถึงร้อยละ 38.5 มีทุนจดทะเบียน 7,342 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 7.8 โดยถ้าไปดูธุรกิจจัดตั้งใหม่ที่มีจำนวนสูงที่สุดก็คือประเภทอสังหาริมทรัพย์ รองลงมาเป็นธุรกิจก่อสร้างทั่วไป และธุรกิจร้านอาหาร ส่วนจังหวัดที่มีธุรกิจเกิดใหม่มากที่สุดก็คือสุราษฎร์ธานี 2,145 รายค่ะ รองลงมาคือนครศรีธรรมราช 656 ราย ชุมพร 238 ราย แล้วก็ระนองอีก 102 ราย พามาดูด้านการลงทุนในพื้นที่ SEC กันบ้างค่ะ ในปี 2565 นะคะ มีมูลค่ารวม 14,451 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 9.44 ของการลงทุนทั้งประเทศ โดยต่างชาติที่เข้ามาลงทุนมากที่สุดก็คือฝรั่งเศส มีสัดส่วนร้อยละ 14.76 รองลงมาก็จะเป็นจีนนะคะ ร้อยละ 14.45 อังกฤษอยู่ที่ร้อยละ 12.1 รัสเซียร้อยละ 6.76 เบลเยียมร้อยละ 5.08 และประเทศอื่นๆอีกร้อยละ 46.84 ค่ะ คุณผู้ชมคะถือว่า SEC เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศไทยนะคะ นอกเหนือจากการช่วยลดต้นทุนค่าการขนส่งแล้ว ยังเป็นการเปิดตลาดการค้าใหม่ๆของประเทศ เปิดพื้นที่ใหม่ด้านการท่องเที่ยว ซึ่งช่วยกระจายรายได้เข้าสู่ท้องถิ่นได้อย่างทั่วถึงค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้จะพามาดูแนวทางการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้หรือว่า SEC กันหน่อยนะคะ ซึ่งถือเป็นโครงการที่มีมูลค่าสูงมากๆค่ะ ปัจจุบันมีโครงการไหนที่พัฒนาแล้วเสร็จไปแล้ว แล้วก็มีโครงการไหนบ้างที่กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนา วันนี้เรามีข้อมูลมาฝากด้วย ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยค่ะ สำหรับแผนการพัฒนาพื้นที่ SEC มีแนวทางการพัฒนาที่สำคัญหลายด้านนะคะ ได้แก่การพัฒนาเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวระหว่างฝั่งอันดามันและอ่าวไทย การส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบผสมผสานเชิงสุขภาพ และวิถีชุมชน โดยจะเพิ่มคุณภาพของกิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว รวมถึงการนำเสนอกิจกรรมการท่องเที่ยวใหม่ที่น่าสนใจ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะกลุ่มรายได้สูง เช่นการท่องเที่ยวแบบผสมผสานเชิงสุขภาพ ธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม รวมไปถึงวิถีชุมชน การพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการท่องเที่ยวแบบผสมผสาน การสนับสนุนการทำกิจกรรมเชื่อมโยง ระหว่างแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน กับที่พักที่อยู่ในพื้นที่ ส่งเสริมให้มีการให้บริการเชิงสุขภาพและการผ่อนคลายในที่พัก รวมถึงการพัฒนามาตรฐานของที่พักที่ดำเนินการโดยชุมชน การพัฒนาให้ SEC เป็นประตูการค้าและโลจิสติกส์ของประเทศ เพื่อเชื่อมโยงกับประเทศในภูมิภาคฝั่งอันดามัน โดยจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเชื่อมโยงพื้นที่หลักของประเทศกับพื้นที่ SEC ให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น และเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่ SEC กับพื้นที่หลักของภาคใต้ เช่นกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน หาดใหญ่ เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสงขลา และกลุ่มจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็มีโครงการศึกษาความเหมาะสม และออกแบบเบื้องต้นเอาไว้แล้ว ประกอบไปด้วยโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง เพื่อพัฒนา SEC ให้เชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามัน ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการและการส่งเสริมให้มีการขนส่งชายฝั่งมากขึ้น เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ในการขนส่งที่มีต้นทุนต่ำ โดยเฉพาะจากพื้นที่ SEC ฝั่งอ่าวไทยไปยังพื้นที่ EEC และส่งเสริมให้มีการพัฒนาศูนย์กระจายสินค้า สถานีบรรจุและแยกสินค้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แนวทางการพัฒนาให้เป็นฐานอุตสาหกรรมชีวภาพและการแปรรูปการเกษตรมูลค่าสูง โดยการนำเทคโนโลยีการเพาะปลูกสมัยใหม่มาใช้ การทำวิจัยร่วมกับกระบวนการแปรรูป การวิจัยตลาด เพื่อเพิ่มมูลค่าวัตถุดิบทางการเกษตร โดยการวิจัยเพิ่มมูลค่าปาล์มน้ำมัน พืชสมุนไพร ผลไม้ในพื้นที่ และอาหารทะเลเพื่อการส่งออก และการบริหารจัดการลุ่มน้ำ รวมไปถึงการสนับสนุนการท่องเที่ยว การพัฒนาผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเพื่อเชื่อมโยงและสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ พัฒนาศูนย์รวบรวมสินค้า และการส่งเสริมการวิจัยการทำตลาดและการส่งออก ส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและวัฒนธรรม โดยการพัฒนาเมืองน่าอยู่ และการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน โดยจะให้ความสำคัญกับการกำกับไม่ให้การพัฒนาในด้านต่างๆ เกินระดับความสามารถในการรองรับของพื้นที่ รวมถึงการพัฒนาสภาพแวดล้อมทั่วไปของเมือง วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้เกิดประโยชน์ด้านเศรษฐกิจและสังคมแก่คนในพื้นที่ค่ะ มาดูกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายในระยะแรกกันหน่อยนะคะ ซึ่งก็จะมีการสนับสนุนอุตสาหกรรมเกษตรและอาหาร เช่นเกษตรปลอดภัย อาหารแห่งอนาคต โปรตีนทางเลือก อาหารทางการแพทย์ สารสกัดจากวัตถุดิบทางธรรมชาติ และผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่มสูงจากยางรวมถึงนิคมอุตสาหกรรมเกษตรและอาหารด้วย อุตสาหกรรมชีวภาพ ยกตัวอย่างเช่น เคมีภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผลิตภัณฑ์โอเลโอเคมีคอลจากวัตถุดิบปาล์มน้ำมัน สารสกัดจากยางพารา อุตสาหกรรมท่องเที่ยวและท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เช่นศูนย์แสดงศิลปะวัฒนธรรม พิพิธภัณฑ์ และบริการสาธารณสุขด้านแพทย์แผนไทย ในส่วนของการดำเนินโครงการสำคัญที่สนับสนุนการพัฒนา SEC มีทั้งที่ได้เริ่มดำเนินการไปแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในแผนที่จะดำเนินงาน ได้แก่การพัฒนาประตูการค้าฝั่งตะวันตก มีพื้นที่เป้าหมายที่จังหวัดระนอง เช่นโครงการเส้นทางรถไฟทางคู่ ช่วงนครปฐมถึงชุมพร ระยะทาง 421 กิโลเมตร ซึ่งจะแล้วเสร็จในปี 2566 โครงการรถไฟสายใหม่ช่วงชุมพรถึงระนอง ระยะทาง 90 กิโลเมตร อยู่ระหว่างการศึกษาแล้วก็ออกแบบรายละเอียด คาดการณ์ว่าจะศึกษาแล้วเสร็จปี 2566 โครงการก่อสร้างถนนก็มีนะคะ เช่นโครงการก่อสร้างขยายทางหลวงหมายเลข 4 เป็น 4 ช่องทางจราจร สายชุมพรถึงระนอง ระยะทาง 50.2 กิโลเมตร ซึ่งก่อสร้างเสร็จแล้ว โครงการขยายทางหลวงหมายเลข 4006 สายตำบลราชกรูด จังหวัดระนอง ถึงอำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร เป็น 4 ช่องทางจราจร ระยะทาง 61 กิโลเมตร อยู่ระหว่างการก่อสร้าง คาดว่าจะแล้วเสร็จตลอดเส้นทางในปี 2567 ค่ะ การพัฒนาโครงการทางเรือก็มีนะคะ อย่างเช่นโครงการท่าเรือ โครงการศึกษาแนวทางพัฒนาท่าเรือระนอง เพื่อเชื่อมโยงกับกลุ่มประเทศเอเชียใต้ แล้วเสร็จไปเมื่อปี 2562 และอยู่ระหว่างศึกษาแล้วก็สำรวจออกแบบรายละเอียด เพื่อเตรียมการก่อสร้างลานตู้สินค้าบริเวณท่าเทียบเรือ 1 และ 2 รวมทั้งอยู่ระหว่างการปรับปรุงท่าเทียบเรือที่ 1 และ 2 เพื่อรองรับเรือสินค้าได้เพิ่มขึ้น คาดว่าจะเปิดให้บริการโครงการระยะที่ 1 ได้ในปี 2569 ค่ะ ส่วนทางอากาศก็จะมีโครงการพัฒนาท่าอากาศยานชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช โดยได้มีการปรับปรุงแล้วก็เพิ่มศักยภาพท่าอากาศยานค่ะ เช่นการติดตั้งระบบจัดการรักษาความปลอดภัยพื้นที่การบิน ปรับปรุงระบบไฟฟ้า ปรับปรุงอาคารที่พักผู้โดยสาร และขยายความสามารถในการรองรับการบิน ซึ่งบางแห่งก็ได้ปรับปรุงเสร็จแล้ว และคาดว่าจะปรับปรุงเสร็จทั้งหมดภายในปี 2571 นอกจากนี้นะคะก็มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาประตูสู่การท่องเที่ยวอ่าวไทยและอันดามัน โดยมีพื้นที่เป้าหมายก็คือที่จังหวัดชุมพรแล้วก็ระนอง ยกตัวอย่างโครงการก็อย่างเช่นโครงการพัฒนาถนนเลียบชายฝั่งทะเลเส้นทางสมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง มีระยะทางถึง 659 กิโลเมตร ขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง จะแล้วเสร็จตลอดเส้นทางก็คือในปี 2566 นี้ โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวบนเกาะพะยามโดยก่อสร้างถนนสายเลียบชายฝั่งอ่าวแม่ไม้เชื่อมต่อท่าเรือ ศูนย์ชุมชนเกาะพะยาม โรงเรียนบ้านเกาะพะยาม มีระยะทาง 3 กิโลเมตร และมีการก่อสร้างถนนเชื่อมรอบเกาะระยะทาง 5.9 กิโลเมตร ขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดซื้อจัดจ้าง คาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จในปี 2567 ค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะพามาฟังมุมมองของภาคเอกชนในพื้นที่กันค่ะ ซึ่งหลายท่านก็มีข้อเสนอแนะค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ต่อการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้สักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ คุณผู้ชมคะแม้ว่าแผนการพัฒนาพื้นที่ SEC จะครอบคลุมการพัฒนาในแทบจะทุกด้าน แต่มุมมองภาคเอกชนนะคะมองว่ายังมีหลายต่อหลายเรื่องที่ต้องเร่งแก้ไขค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วนะคะ เรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ซึ่งหากทำล่าช้าก็อาจจะทำให้พลาดเป้าของการพัฒนา SEC ก็เป็นได้ค่ะ คุณอดิศร ตันเองชวนประธานสภาอุตสาหกรรมภาคใต้ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอท.ได้ให้ความเห็นเอาไว้นะคะว่าในมุมมองของภาคเอกชน ได้เสนอแนวทางการพัฒนาพื้นที่ SEC ไปใน 4 เรื่อง ได้แก่การพัฒนาอุตสาหกรรมชีวภาพ และเกษตรแปรรูปชั้นสูง การพัฒนาท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การพัฒนาสู่เมืองน่าอยู่ในจังหวัดระนองและชุมพรการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ให้ SEC เป็นประตูการค้าเชื่อมโยงฝั่งตะวันออกและตะวันตกของประเทศ เช่นการพัฒนาท่าเรือและระบบราง เพื่อเชื่อมโยงชายฝั่งจังหวัดชุมพรและจังหวัดระนอง โดยโครงการทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการใช้จุดเด่นของทั้ง 4 จังหวัดของ SEC ที่ติดชายฝั่งทั้งอ่าวไทยและอันดามัน รวมทั้งใช้จุดเด่นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีศักยภาพในเรื่องพื้นที่การเกษตร เช่นปาล์มน้ำมันและยางพารา สามารถต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมเกษตรชั้นสูง สำหรับโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องเร่งก่อสร้างก็จะมีโครงการ landbridge ที่จะก่อสร้างรถไฟทางคู่แล้วก็ถนน เชื่อมโยงท่าเรือน้ำลึกจากจังหวัดชุมพรไปยังท่าเรือจังหวัดระนอง ซึ่งเกิดความล่าช้าในเรื่องของงบประมาณที่นำมาใช้ดำเนินงาน รวมทั้งการลงทุนปรับปรุงท่าเรือระนองให้เป็นท่าเรือน้ำลึก ให้สามารถรองรับเรือที่มีขนาดบรรทุกได้มากกว่า 100,000 ตันได้ ซึ่งจะเชื่อมโยงเส้นทางการค้าไปสู่ตลาดใหญ่ในเอเชียใต้หรือ bimstec นะคะ ได้แก่บังกลาเทศ อินเดีย เมียนมาศรีลังกา เนปาล และภูฏาน ซึ่งหากเกิดขึ้นก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยอย่างมาก เพราะสามารถเชื่อมโยงฐานการผลิตสินค้าหลักของไทยในพื้นที่ EEC ไปยังฝั่งตะวันตกได้สะดวกมากขึ้น ลดระยะเวลาการขนส่งไปยังอินเดียได้ 7-8 วัน ซึ่งปัจจุบันมีระบบรางคู่ที่เชื่อมต่อจาก EEC ผ่านกรุงเทพ เชื่อมต่อมาจนถึงชุมพรแล้ว ซึ่งหากโครงการ landbridge แล้วเสร็จ ก็จะต้องมีเส้นทางรถไฟที่เชื่อมไปยังท่าเรือระนอง และขยายไปถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งจะเชื่อมโยงการขนส่งกับภาคใต้ตอนล่าง นอกจากนี้นะคะ คุณอดิศรยังบอกว่า SEC เป็นฐานของอุตสาหกรรมการเกษตรแปรรูปชั้นสูงที่เชื่อมโยงเพิ่มมูลค่าผลผลิตการเกษตรและการประมง ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับภาคใต้ตอนล่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาไปสู่สินค้าชีวภาพชั้นสูง จากวัตถุดิบปาล์มน้ำมัน ที่จะนำไปผลิตเป็นสารเคมีชีวภาพได้หลากหลายชนิด ที่นำมาใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง ยา น้ำมันหล่อลื่นชีวภาพ และเชื้อเพลิงชีวภาพ และยางพารา ที่จะนำไปใช้ผลิตเครื่องมือแพทย์ เครื่องสำอาง และอื่นๆอีกมาก ซึ่งก็จะทำให้ SEC เป็นฐานของอุตสาหกรรมชีวภาพที่มาจากพื้นฐานวัตถุดิบปาล์มน้ำมัน และยางพารา ต่างจากภาคอีสานที่เป็นฐานของอุตสาหกรรมชีวภาพจากอ้อย มันสำปะหลัง รวมทั้งการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวรายได้สูง โดยมีแผนที่จะพัฒนาจังหวัดระนองที่เป็นแหล่งน้ำพุร้อน ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการสร้างท่าเรือสำราญขนาดใหญ่ที่เกาะสมุย เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวรายได้สูงให้เข้ามาเที่ยวในภาคใต้เพิ่มขึ้น ส่วนถ้าถามถึงรูปแบบของการบริหารจัดการนะคะ คุณอดิศรมองว่าควรจะใช้รูปแบบของ EEC ค่ะ โดยมีคณะกรรมการชุดใหญ่ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน มีรัฐมนตรีจากกระทรวงที่เกี่ยวข้องเป็นกรรมการ มีเลขาธิการเข้ามาบริหารจัดการ ซึ่งก็จะมีกฎหมายพิเศษเข้ามาให้อำนาจกับเลขาธิการ SEC ใช้แก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วกว่าการใช้กฎหมายปกติ โดยเรียนรู้ถึงความสำเร็จแล้วก็จุดบกพร่องของ EEC นำมาปรับปรุงแก้ไข ให้ SEC ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งการดึงเอาหน่วยงานราชการแล้วก็เอกชนในท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการวางเป้าหมายแนวทาง ร่วมดำเนินงานอย่างใกล้ชิด ก็จะยิ่งทำให้การพัฒนา SEC เดินหน้าไปได้อย่างรวดเร็ว ทางด้านคุณวัฒนาธนาศักดิ์เจริญ ประธานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจพื้นที่ภาคใต้หอการค้าไทยบอกว่า หลังจากที่รัฐบาลได้ริเริ่มโครงการ SEC นะคะตั้งแต่เมื่อ 5 ปีที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ ยังไม่ได้มีความคืบหน้าแต่อย่างใด ทั้งในเรื่องของงบประมาณแล้วก็การดำเนินงาน โดยเฉพาะโครงการหลักที่จะเป็นกระดูกสันหลังของโครงการ SEC ก็คือโครงการเส้นทางรถไฟจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี พังงา ท่านุ่น ระยะทาง 163 กิโลเมตร วงเงิน 36,128 ล้านบาท เส้นทางสุราษฎร์ธานีถึงดอนสักระยะทาง 79 กิโลเมตร วงเงิน 18,102 ล้านบาท ซึ่งนี่ถือเป็นโครงการที่สำคัญสูงสุดที่จะเชื่อมเส้นทางคมนาคมทั้งนักท่องเที่ยวและการขนส่งสินค้าไปยังท่าเรือฝั่งอันดามันและอ่าวไทย เชื่อมต่อกับเขตเศรษฐกิจพิเศษ SEC ซึ่งหากโครงการดังกล่าวเกิดขึ้นก็จะส่งผลให้เกิดโครงการระบบรางอื่นๆเข้ามาเชื่อมต่อขยายโครงข่ายไปยังพื้นที่ต่างๆเช่นโครงข่ายรถไฟรางเบาท่านุ่นถึงภูเก็ตและเกิดรถไฟสายท่องเที่ยวอันดามันที่เริ่มจากจังหวัดระนอง ตะกั่วป่า พังงา กระบี่ และสตูล เป็นจุดเริ่มต้นของการมีรถไฟในฝั่งอันดามัน ซึ่งในปัจจุบันมีเพียงฝั่งอ่าวไทย รวมทั้งยังเป็นการต่อยอดโครงการ landbridge ของรัฐบาลให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งคุณวัฒนามองว่าแผนการดำเนินงานของโครงการนี้มีความล่าช้ามากนะคะ กระทรวงคมนาคมบรรจุให้เป็นแผนในปีงบประมาณ 2570 ถึง 2579 ซึ่งใช้เวลานานจนเกินไป โดยโครงการเหล่านี้จะช่วยผ่องถ่ายการท่องเที่ยวฝั่งอันดามันที่หนาแน่นมายังฝั่งอ่าวไทย เป็นการช่วยกระจายรายได้นำความเจริญไปทั่วทุกพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งหากไม่เกิดโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ นักลงทุนก็คงไม่กล้าที่จะเข้ามาลงทุนในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งเห็นได้จากหลายโครงการของภาครัฐที่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะโครงสร้างพื้นฐานไม่สะดวก แล้วก็มีต้นทุนการขนส่งที่สูงมากด้วยค่ะ และนี่คือทั้งหมดที่วันนี้นำมาฝากกันในรายการ EEC Focus ค่ะ คุณผู้ชมกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ รู้อย่างเข้าใจฟังแล้วเข้าถึงสู่ Thailand 4.0 ไปกับ EEC Focus วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ แพรวรรณวนิชพัฒสอนธนาพิชัยพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ